สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะ เป็นเกมกลางสัปดาห์นัดที่ สิบสอง นั่นเอง ประจำเช้าวันพุธที่ สิบหก ธันวาคม สองพันยี่สิบ เริ่มกันที่แฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านเสมอกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคไป สามสาม ครับ วันนี้เจ้าบ้านได้ สาม ประตูจากอังเดรซินวาครับ ยิง สอง ประตูแล้วก็อีกหนึ่งลูกเป็นไอเมนบาคอก ส่วนทีมเยือนได้ สาม ประตูจากลาสตินเดลครับ เหมาคนเดียว สาม ประตูเลยฮะ ก็เลยแบ่งกันไปทีมละ หนึ่ง คะแนนนะสำหรับคู่นี้ แฮร์ธ่าเบอร์ลินก็เปิดบ้านเสมอกับไมน์ศูนย์ห้าไป ศูนย์ศูนย์ สตุตการ์ดเสมอกับอูนิโอนเบอร์ลินไป สองสอง ครับ เกมนี้ทีมเยือนนำไปก่อนถึง สองศูนย์ จากมาวิน ฟรายดิตกับไตโวอโวนิยี่ครับ แต่ว่าเจ้าบ้านสตุตการ์ดก็มายิงตีเสมอ สอง ลูกรวดจากซาซาคาราสิตนั่นเองฮะ ก็คาราสิตเนี่ยยิง สองเม็ดเช่นกันครับ พาทีมเจ้าบ้านแบ่งหนึ่งแต้ม แวร์เดอร์เบรเมนเปิดบ้านแพ้กับดอร์ทมุนด์ไป หนึ่งสอง ครับ เกมนี้ทีมเยือนดอร์ทมุนด์ได้ สอง ประตูจากลาเฟลเกเรโรกับมาโคลอยส์ครับ ส่วนทีมเจ้าบ้านได้ หนึ่ง ประตูจากเควินโมวาวนั่นเอง โอ้โห กว่าเสือเหลืองจะคว้าสามแต้มได้นี่มันยากเย็นเหลือเกินนะฮะในช่วงนี้ แล้วก็เลยทำให้สถานการณ์ในตอนนี้ครับ อันดับหนึ่งยังคงเป็นไบเออร์ครับที่เก็บไป ยี่สิบห้า คะแนน อันดับสอง แล้วก็สาม เป็นไบเยิร์นกับไลป์ซิกที่มีทีมละ ยี่สิบสี่ คะแนน อันดับสี่ ขยับขึ้นมากับดอร์ทมุนด์ครับ ตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบสอง คะแนน อันดับห้า โวล์ฟบวก ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับหก เจ็ด แล้วก็แปด ตามลำดับครับ ไม่ว่าจะเป็นอูนิโอนเบอร์ลิน สตุตการ์ด แล้วก็โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคมีทีมละ สิบแปด คะแนน อันดับเก้าก็แฟรงก์เฟิร์ตเก็บไป สิบสี่ คะแนน ไปที่อันดับ สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด อย่างแฮร์ธ่าเบอร์ลินกับเอาส์บวกก็มีทีมละ สิบสาม คะแนน อันดับ สิบสอง ฮอฟเฟนไฮม์เก็บไป สิบสอง คะแนน อันดับ สิบสาม กับ สิบสี่ อย่างเบรเมนกับไฟรบวกมีทีมละ สิบเอ็ด คะแนน อันดับ สิบห้า เอฟ ซี โคโล สิบ คะแนน อันดับ สิบหก เป็นบิเลเฟลมี เจ็ด คะแนน อันดับ สิบเจ็ด รองบ๊วยอย่างไม้ฮะเก็บไป หก คะแนน แล้วก็บ๊วยเป็นชาวเก้ที่เก็บไป สี่ คะแนน แหวะมาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นเลวันดอฟสกี้ที่ยิงไป สิบสาม ประตู แล้วก็โทมัสมุลเลอร์กับคิงส์ลีย์โกมองแอสซิสต์มากที่สุดที่คนละ หก ลูก ปิดท้ายกันที่โปรแกรมนัดที่ สิบสอง ครับ ในค่ำคืนวันพุธนี้ต่อเช้าวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด ธันวาคมก็จะมีชาวเก้เปิดบ้านเจอไฟรบวก เอฟ ซี โคโลนพบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซน อาร์มิเนียเบเลเฟลเปิดบ้านเจอเอาส์บวก บาเยิร์นเจอโวล์ฟบวก แล้วก็ฮอฟเฟนไฮม์จะพบกับทางไลป์ซิก